น้องนกตัวน้อยน่ารักกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กโอ้ย
อ่ะ หนูว่าอย่าเอามือไปโดนไอ้หลอดไฟนะมันร้อนมากนะ
เดี๋ยวมีนาจะเอามาให้ดูเพื่อนๆเดี๋ยวมีนาจะเอามาให้ดู
ไปไหนแล้วนะเข้าหลังปราสาทไปแล้ว อย่าให้ล่วงมือนะ น้องตัวเล็กมาก
อยู่ไหน อยู่ไหนหาน้องไม่เจอ
เท่าจิ้งหรีดเนี่ย
น้องมานี่มานี่โอเคจับได้แล้ว
แต่แม่ไม่ทำอีกเหรอให้แม่พัก
เพื่อนๆน่ารักเปล่าอ่ะเดี๋ยวให้มาดูตรงโซนแสงหน่อยน่ารักเปล่านี่นี่เห็นน้องไหมน้องตัวเล็กมากเหมือนลูกเจี๊ยบเลยดูหน้าดิน่ารักไหมเนี่ยน่ารักปะอยู่ในปราสาทด้วยเหรออ่ะเดี๋ยวให้มาดูตรงขา
เอาของท่อนก็พอแล้วอ้วน
นี่มันตัวเล็กมากเพื่อนๆอ่อนอ่อนซุบซุบอ่ะอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นนี่นี่ตัวเล็กมากเนี่ยลูกเจี๊ยบหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมตัวเล็กจังโอ้ยลูกโอ้ยโอ้ยอย่าซน
ตาย
อย่าซนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโฟกัสโฟกัสน้องขอดูหน้าน้องหน่อยอย่างนี้ต้องต้องจับอย่างนี้นี่นี่น่ารักเปล่าฉันวางกับพื้นอ่ะอ่ะมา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 นี่มามานี่นี่เป็นไงน่ารักปะเพื่อนๆมีใครชอบมีใครอยากได้พ่อนกอะไรนะ
นกคุ้มอเมริกา
มันเป็นนกคุ้มอเมริกาน่ารักไหมอิจฉาไหมมีนามีสัตว์เลี้ยงเยอะแหมชัยมันอ้อนมีนาด้วยมีใครอิจฉามีนาปะน้องตัวเล็กนั่นเล็กนี่เห็นปะเป็นไงน้องน่ารักไหมล่ะตั้งชื่อว่าอะไรดีพ่อ
คุ้มครอง
เออ
ชื่อเล่นชื่อคุ้ม ชื่อจริงชื่อคุ้มครอง
ชื่อจริงชื่อคลุ้มครองนะแต่น้องน่าจะเป็นตัวเมียแหละเพราะว่าอุตส่าห์ทำปราสาทให้น้องอยู่นี่ไกลๆนี่เนี่ยมันตัวเล็กมากเลยเพื่อนๆตัวเท่ามือมีนาเองนะโอ้ยอ่อนอ่อนจังเบยโฟกัสอีเนี่ยเล็กมากเพื่อนๆดูนี่หลับตาหลับตาปิ้งเลยน่ารักจังเลยแม่หนูไปไหนลูกฮะแม่หนูไปไหนฮะเอ๊ะใช่ใช่ใช่แม่ไปไหนฮะเอออย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นแม่ไปไหนฮะแม่ไปไหนฮะถามหน่อยแม่ไปไหนน่ารักนะเพื่อนๆตัวเล็กกระปิ๊บ นี่อ้อนมันอ้อน อิจฉามีนาปะล่ะ มีสัตว์เลี้ยงเยอะ เดี๋ยวมันจะมีใครมาหมั่นไส้เอาไหมเนี่ย แม่อย่าอ้อนสิ เพื่อนๆเลี้ยงหมูเลี้ยงหมา แต่นี่มีนาเลี้ยงนก นก นกอะไรนะ
คุ้มอเมริกา
นกคุ้มอเมริกา น่ารักไหมเพื่อนๆ มีนาไม่ได้เลี้ยงหมา ใครเห็นในคลิปเก่าก็คือหมาย่าน่ะ แต่นี่มีนาเลี้ยงนกคุ้ม ตั้งชื่อว่าคุ้มครอง เหมือนลูกเจี๊ยบเลยอะ ตัวเล็กมากเท่ามือมีนาเลยนี่ ตัวเท่าน้ำโป้งมีนาเองนะเนี่ย คุ้มครอง ขอดูนะ อืม อย่าดิ้นลูก ขอดูหน้าชัดๆหน่อย ขอดูหน้าหน่อย เอ้ย น่ารักจังเลยฮะ อันอยู่ตรงนี้นะ อุ้ยโทษโทษโทษมานี่มามานี่มานี่อีตัวเล็ก ตัวเล็ก น่ารักไหมเพื่อนๆ อ่อนอ่อน น่ารัก อุ้ยอุ้ยดินดินดิน น่ารักไหมเพื่อนๆ ตัวเล็กมาก ดูตามัน ดูหน้ามัน ดูมันดิ น่ารักปะ น่ารักไหม น่ารักไหม นี่น่ารักเปล่า นี่น่ารักเปล่า กล้องครับ กล้อง โอ้ย แคมล่า นี่น่ารักเปล่า ตัวเล็กมาก ตัวเท่ามือมีนาเนี่ย โอ้ย น่ารักจังเลย ลงมาจากไหนคะ มานี่ไหม ทางนี้มา แคท นอนอยู่นี่แล้วกัน อ่ะอยู่บนตักแคทมา อยู่กับแคทมา ลูกน้อย เอ๊ะ แคทเป็นมิตรกับ เอ่อ ลำคุ้มครอง เอา คุ้มครอง มานี่ลูก เอ๊ะ คุ้มครอง น่ารัก เออ อย่าดิ้นลูก อืม น่ารักจังเลย ลงมาจากไหนคะ น่ารัก น่ารักจังเลย คุ้มครอง แม่คุ้มครองไปไหนฮะ หัวเป็นลายสามสีเลย น่ารัก คุ้มครอง น่ารักจังเลย ตัวเล็กเล็ก ลูกจะลูกลูกเจี๊ยบปะเนี่ยฮะ คุ้มครอง คุ้มครองนี่ลูกเจี๊ยบปะอืมน่ารักน่ารัก